สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วในช่อง Aiw เองสะใภ้ Japan นะคะ วันนี้ก็ตามหัวข้อเรื่องเลยก็คือเตือนภัยห้องเช่านะ ในญี่ปุ่น และต้องเจอเพื่อนบ้านมากดกริ่ง ในยามวิกาลหรือว่าตอนเที่ยงคืน ก็คือเรื่องมันมีอยู่อย่างนี้ค่ะ เมื่อตอนประมาณปี สองพันยี่สิบสาม มันก็คือประมาณ เอ่อ ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า ใช่ไหมมันก็สามปีก่อนประมาณสักปลายปีอ่ะ ก็มีกิ่งมากดที่บ้านก็คือมันเป็นดึกแล้วแหละประมาณเที่ยงคืน ซึ่งสามีอยู่คนเดียว สามีอยู่ว่าเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วทีนี้เหมือนกับว่าคนญี่ปุ่นห้องข้างล่างอ่ะห้องคือเราอยู่ชั้นสิบเขาอยู่ชั้นชั้นเก้าทีเนี้ยเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่า เออห้องเธออะทำน้ำรั่วซึมหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็คือแบบว่าเหมือนบ้านเราอะเปิดน้ำแล้วว่าเปิดน้ำทิ้งไว้ไหมหรือว่าอาบน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่นะ เขาบอกมันไม่ได้เป็นครั้งเนี้ย ครั้งเดียวนะ มันเป็นก่อนหน้านี้มันก็เป็นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยสามีอะเขาก็แบบว่าเขา คือคุณลุงเขาก็เป็นคุณลุงอะนะคนข้างล่างอะเขาเป็นคุณลุงท่านหนึ่งอะที่หัวโบราณแล้วก็แบบขี้โวยวายตามภาษาญี่ปุ่นแหละ เออ แล้วก็ ก็ขี้โวยวายก็มาเจอ <laughs> ขี้โวยวายกว่า <laughs> โคตรตลก ทีนี้ คือเขาคุณลุงอ่ะเขาก็บอกว่า เธอต้องลงไปดูแล้วก็จัดการให้ฉันนะอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้เหมือน ถ้าพูดถึงเรื่องเนี้ย มันก็จะเข้าข่ายประมาณว่าแบบว่า เฮ้ยแล้ว อะไรยังไงทำไมมาโทษให้ฉันจะต้องไปจัดการ ไม่ สามีฉัน <laughs> ไม่ ฉันจะไม่ลงไปจัดการให้เธอ แล้วก็จะไม่ลงไปดู คุณก็ถ่ายรูป สามีฉันก็จริงจังอยู่แล้วเมื่อขิงก็ขิงเขามาเจอกันโอ้มัน <laughs> เขาก็เลยแบบว่า คุณก็ถ่ายรูปแล้วก็เรียกเจ้าของตึกอะไปดู สามีฉันอะนะ แล้วถ้าจะให้ฉันไปดูด้วย จะต้องมีคนไปกับฉันก็คือเจ้าของห้อง คุณต้องโทรแจ้ง แจ้งเขาให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ คือ ฉันไม่ได้เปิดน้ำอ่ะ นึกออกไหมก็คือสามีฉันก็ยืนยันความไหนฉันขอไปดูในห้องน้ำเธอซิว่าแบบพื้นเปียกไหมอ่ะแล้วถ้าฉันเพิ่งอาบน้ำในโอฟูโรฉันมันก็ต้องมีรอยเดอะไรประมาณนั้นเหมือนเขาก็แบบ <laughs> ขิงกัน <laughs> มัน ถ้าเป็นฉันเหรอโหมากดกิ่งบอกให้ไปดูห้องก็เดินตามไปแล้ว <laughs> ก็คือเราก็ต้องกลัวอยู่แล้วอะเนาะแล้วคนต่างบ้านต่างเมืองอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเราเราก็ไปกับเขาแหละ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงหรอกเอาพูดตรงๆ แล้วทีเนี้ยเหมือนสามีฉันก็มาบอกว่า มันเป็นอุปทาหรณ์เหมือนเฮ้ยเราเขามาเล่าให้เราฟังว่าเฮ้ยเธอทำไมไม่ลงไปดูล่ะอะไรอย่างเงี้ย เธออย่ามาทำอะไรแบบนี้นะเออก็ดูเราอีก ก็ไม่ดูก็ไม่ได้ดูหรอกก็ประมาณว่าเออ อย่าทำอะไรโดยพลการโดยที่ไม่ใช่แบบว่าอย่ายอมรับความผิด ใน ขณะที่มันไม่ใช่ความผิดของเราโดยแท้จริงและถ้าทำอะไรใน แล้วเขามาในยามวิกาลน่ะไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเดินตามเขาไปเหมือนสามีก็กล่าวนะมันก็เป็นอันตรายใน กับตัวเราด้วยอย่าเชื่อใจใครเด็ดขาดอันนั้นก็เป็นความคิดของเขาก็ถูกและทีนี้เหมือนสามีก็เลยบอกว่าก็ให้เขาเอาเบอร์โทรแล้วก็ชื่อของเขาก็คือเจ้าของห้องข้างล่างใช่ไหมแล้วก็เหมือนแลกชื่อกับแลก เบอร์โทรกันน่ะอ่าแล้วเขาก็แบบเหมือนตอนเช้าก็คุยกันน่ะเหมือน สามีฉันนะเขาไม่โทรคุยกับคุณลุงคนนี้อยู่แล้วเขาจะต้องมีคนกลางอ่ะมาผ่านอ่ะเอาได้ง่าย ด้วยความที่สไตล์สามีเราเป็นทนายความใช่ไหมเขาจะค่อนข้าง save ตัวเองในทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องเดียวนะในทุกเรื่องเหมือนอิ๋วไปหาหมอที่โรงพยาบาลแล้วแบบมีการ fighting กันอันนั้นเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วก็ว่าว่า fight ยังไงจนสามีต้องอัดเสียงแล้วก็ส่งฟ้องศาลโอ้ยสนุก <laughs> ทีนี้เอาเรื่องนี้ก่อนทีนี้เออสามีอ่ะก็เลยแบบว่า ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาดก็คือเหมือนห้ามเราว่าถ้าเกิดว่าอีลุงคนนี้ขึ้นมากดกิ่งอ่ะห้ามทำแบบนั้นคือให้มันติดต่อกับคนกลางไปคือเจ้าของอาคารอ่ะอาคารนี่มันเก่าแล้วเธอต้องเข้าใจว่าเราต้องรู้อายุอาคารด้วย <laughs> ไม่รู้ไงเออยี่สิบปีอัพโอเคมันก็อาจจะมีระบบอะไรที่มันแบบว่า มันเก่าแล้วอ่ะมันก็ควรจะแบบล้างระบบอะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องทำอะไรใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเรา ไม่ควรรับผิดชอบในสิ่งที่เรา ไม่ต้องไปรับผิดชอบมันไม่ได้เป็นความผิดของเราอะนึกออกปะเออทีนี้ <laughs> ก็หลังจากนั้นน่ะที่สามีอ่ะก็คือเขามากดกิ่งอ่ะมันก็มี มันก็มีวันที่ เขาโทรคุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่าแบบว่าจะเอายังไงใครจะแบบเป็นคนมาจัดการอะไรอย่างเงี้ยเหมือนด้วยความสุดท้ายแล้วอ่ะ เออเจ้าของอาคารก็ต้องเป็นคนเดินเรื่องเรื่องช่างอะไรเงี้ยก็รับผิดชอบเรื่องช่างอะไรเงี้ยเรื่องประกันอะไรอย่างเงี้ยนะนะคือคือในอาคารนะมันก็จะมีประกันอะไรเงี้ยอยู่แล้วแล้วก็ ให้ช่างมาดูห้องเราห้องเขาแล้วก็ดูที่มาที่ไปสรุปแล้วไอ้ตรงเนี่ย ตามภาพเลยก็คือ มันอยู่ตรงกลางห้องตรงกลางห้องมันมีอยู่อยู่อย่างเดียวคือซิงค์ล้างจานนึกออกปะซิงค์ล้างจานกับซิงค์น้ำกินอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วมันไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นจุดของ เอ่อโอฟูโรก็คือไออ่างอาบน้ำอ่ะ แต่มันก็มีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะท่อน้ำทิ้งอ่ะคือท่อเดียวกัน และมันมีการรั่วซึมเขาก็พูดกันประมาณนั้นนะแล้วก็แบบเหมือนยาแนวมันอาจจะ ซึมอะไรเงี้ยด้วยความที่น้ำมัน มันตันด้วยอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันอาจจะ ตันด้วยเศษผมเศษขยะอะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไงนึกออกปะ มันไม่ได้แบบคือเขามาเช็คก็จริงแต่มันไม่ได้มีรอยน้ำรั่วในห้องเราเลยหมายความว่ามันไม่ได้มีจุดที่รั่วซึมหรือว่าน้ำอ่ะ ไหลไม่มีคือถ้ามันมีอ่ะเราจะได้ยินมันจะได้ยินอ่ะ อืมเหมือนครั้งหนึ่งเคยเปิดน้ำแล้วมันเหมือน ก๊อกห้องน้ำอ่ะใน อ่างล้างหน้าเหมือนเราปิดไม่สนิทด้วยความที่เรามีลูกเล็กนะบางทีนางก็ไปเปิดเล่นอะไรของแกแล้วก็เหมือน ปิดไม่สนิทเขาก็ไหลแล้วทีเนี้ยเราก็ได้ยินนะอิ๋วว่าได้ยินเสียงน้ำไหลแต่ว่ามันแบบไหลเบาๆอ่ะ แต่สุดท้ายเราก็ได้ยินแหละด้วยความที่แบบนอนแล้วมันไม่ใช่เสียงนี้อะไรเงี้ยมันกวนหูมากก็เลยอ่ะรู้ว่าน้ำไหลเราก็ไปปิดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็มาเช็คก็ไม่มีรอยซึมอะไรทีนี้แต่มันอย่างนี้มันเป็นเรื่องสามปีที่แล้วใช่ไหมเพิ่งจะมาเล่าตอนนี้เพราะว่าจนทุกวันนี้คุณลุงอ่ะก็ยังมากดกิ่งบ้างอะไรเงี้ยนึกออกปะว่าเออมันรั่วอีกแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เปิดน้ำเลยแล้วเด็กๆก็ไม่ได้ เปิดน้ำก็คือเข้านอนมีบางวันที่มันเป็น วันวันที่เราอยู่คนเดียวสามีไปทำงานเนี่ยมันชอบเกิดเหตุเวลาที่แบบว่าคนไม่อยู่บ้านอ่ะอืม <laughs> อืม ก็เลยค่ะก็มาเล่าให้ฟังค่ะว่า เออเราควรจะทำยังไงในยามวิกาลอะไรเงี้ยเหมือนสามีก็สอนนะว่าแบบว่า บางทีอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของเราอ่ะอย่าเพิ่งกระตกกระตาก ว่ามีคนมาโยนความผิดให้เราปุ๊บแล้วเราว่ามันจะเป็นความผิดของเราโดย โดยแท้จริงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปดูให้เห็นกับตาแล้วก็ไปสืบให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงจริงๆอะไรเงี้ยเหมือนสามีก็พูดอะเนาะเพราะว่าถ้าเรายอมรับความผิดอ่ะเราไปขอโทษเขาอ่ะคือเรายอมรับความผิดไปแล้วนะครึ่งหนึ่งค่ะจังสามีดิฉันกล่าว <laughs> ด้วยความที่นางเป็นทนายอ่ะความแบบ เหมือนเข้มงวดในเรื่องของแบบว่าหลักฐานอะไรเงี้ยแกก็จะค่อนข้างสติ๊กนิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือแบบว่าทำอะไรต้องมีหลักฐานอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบว่าตอนที่คุณลุงคนนั้นมาเที่ยงคืนเนี่ยสามีฉันก็อัดคลิปไว้หมดเลยนะ <laughs> แล้วก็ไม่สามารถแบบเปิดให้ได้นะก็ให้ดูเป็นบางส่วนเนาะ แล้วทีนี้ก็เลยก็ประมาณนี้ค่ะว่าอยากจะมาเล่าเป็นอุทาหรณ์ว่าเออเหมือนสามีก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราเขามากดกิ่งในยามวิกาลถ้าเรารู้สึกว่า เออทำอะไรไม่ถูกอ่ะให้โทรเรียกตำรวจก่อน คือมึงต้องหาเพื่อนให้ได้หนึ่งคน เอาที่ไว้ใจได้เป็นเพื่อนเป็นพยานกันได้อะไรอย่างนั้นน่ะถ้ามีเพื่อนข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยสมมติมีข้างบ้านเราสนิทกันอะไรเงี้ย เออข้างบ้าน <laughs> ก็เชิญเขาอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่สมควรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าสนิทกันมากๆอะไรเงี้ยมันก็แบบช่วยเหลือกันได้หรือว่าเพื่อนไทยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ คือต้องมีต้องมีเพื่อนน่ะสามีฉันกล่าวคือต้องมีเพื่อนสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย ให้ให้อยู่แบบได้อุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเฮ้ยต้องแบบไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เป็นไปได้อะควรเป็นตำรวจก็คือแจ้งตำรวจเลยคือถ้ามายามวิกาลกดกิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าเดินตามไปอ่ะไม่ควรไม่ควรทำ หรือว่าเป็นไปได้คือแลกเบอร์กันแล้วก็บอกว่าเออตอนเช้าเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันแล้วก็ให้เจ้าของเจ้าของตึกอ่ะคือต้องแจ้งเจ้าของตึกอะไรเงี้ยดำเนินการ เออถ้ามีแบบว่า เจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือแบบเหมือนถ้ามีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าที่อยู่ดูแลตึกอ่ะก็แจ้งเขาไม่ควรที่แบบเดินไปด้วยตัวเองอะไรเงี้ยก็ต้องมาในยามที่แบบว่ามันตอนเช้าอ่ะไม่ใช่ยามดึกอะไรเงี้ยยามวิกาลไม่ควรทำอะไรเงี้ยก็สามีกล่าวนะก็เหมือนกับว่าหลังจากนั้นอ่ะมันก็มีแหละน้ำรั่วทีเนี้ยด้วยความที่สา สามีฉันก็เลยบอกว่าให้ ให้เจ้าของอะมาดูตอนกลางคืนเลยอะไรเงี้ยคือตอนที่มันเกิดเหตุอะก็คือก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยตามภาพที่ให้ดูอะ นั่นแหละก็คือจะบอกว่าเราต้อง save ตัวเองแล้วก็อย่าเพิ่งยอมรับเพราะว่าไม่งั้นค่าใช้หาค่าใช้จ่ายมันจะเกิด นึกออกปะเราก็ไม่รู้ว่าเขาอะอัดเสียงไว้หรือเปล่าแล้วเสียงนั้นอาจจะเป็นหลักฐานว่าเรายอมรับไปแล้วเข้าใจใช่ไหมดังนั้นอย่าเพิ่งยอมรับอะไรง่ายๆเหมือนสามีฉันก็เลยกล่าวประมาณนั้นอ่ะอืม เขาขิงก็ขิงมาเจอกันก็มันดีเหมือนกันก็คือจะเล่าให้ฟังว่าเออคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะถ้าไม่ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่อ่ะเขาจริงจังแล้วก็ over acting ไว้ก่อนคือมันต้องเป็นน้ำซึมแบบตามรูปอ่ะมันไม่ได้ซึมแบบไหลติ้งติ้งติ้งอ่ะมีแค่ซึมแค่เนี้ยเขาก็ยังแบบว่า ทำเรื่องเล็กให้เป็นแบบเรื่องใหญ่ได้อะไรเงี้ยก็เลยจะบอกว่าเออถ้ามันเกิดกับเราจริงๆอะไรเงี้ยก็ เราก็ทำให้มันใหญ่กว่า <laughs> เรียกตำรวจตำรวจเลยมาเลยอย่างนั้นเลยสามีฉันกล่าวก็คือ ไม่ได้มันต้องมีเพื่อนคือถ้ามันอีลุงคนนั้นน่ะอาจจะเป็นลุงที่แบบมันน่ากลัวกว่าลุงที่เราเจออะไรเงี้ยต้อง ต้องแบบมีคนกลางจริงๆอ่ะก็คือต้องเรียกตำรวจก็คือ ให้มันมั่นอกมั่นใจในตัวเราไว้ก่อนอะไรเงี้ยว่าเรายังไม่ผิดนะเว้ยเราต้องหาข้อมูลที่แท้จริงอะไรเงี้ยให้มันจำนนต่อหลักฐานแล้วค่อยว่ากันแล้วค่อยไกล่เกลี่ยสามีกล่าว <laughs> ตาสไตล์ทนายอะเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้ค่ะก็อยากจะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้แบบ ระวังอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> แต่ว่าเราก็จะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าโทรเรียกตำรวจก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกไหม อี จี จี ศูนย์ แต่ว่าถ้าป่วยไข้ไม่สบายก็หนึ่งหนึ่งเก้าหรือว่าไฟไหม้เนาะโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้นะคะก็เออขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะ ทุกวันนี้อีคุณลุงนั้นยังมากดกิ่งอยู่เลย แต่ว่าเขาเลิกยามวิกาลแล้ว เขามากดเช้าแทน <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะรู้จักบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ฮะ